ลกก็ตลกกันตลก ผมไม่ตลกผมกินเหล้ามาด้วย
เมาไหม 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 ถามว่าเมาไหม
ไม่เมาแล้ว
ก็ไม่ไม่เมาข้างหลังไม่ต้องกินนะเราอ่ะ
มันหยุดสุดขีด
กินทำไมว่าเสียได้ตังค์กินอะไรก็ไม่เมา
มันอยู่สุดขีดเลยอ่ะ
แล้วเอาหกล้อมาเลยเหรอ่ะ
ก็ไปถวายทรายมา
อ๋อ ถวายสามสี่ทิศเที่ยว สั่งบททั้งหลังเลยได้บุญมาก
ลุงตัวปัญหาอยู่ไหนวะเนี่ย
รวยไม่น่าวุ่นเลยลุงนี่พาวุ่นไปหมดเลย พา ยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย
มึง มึงมึงนี่โง่นะพูดอะไรก็เชื่อหมดนะ ฉลาดเลยมึง
ตอนนี้รอเครนมาอยู่นะ
ช่วยกันหมดนะ
รอเครนมา
หมดหมดนะ
ตรงไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้คือความเสียหายไม่เยอะ
ว่าผมไม่ใช่
มันแค่ฝากระโปรงบี้นะครับเพราะว่าเวทเวทอะเวทหลังคือมันไปชนกับหินไง ไปชนกับหินพอดีเก๋งก็เลยไม่ถึงพื้นบูมก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
มึงเหมาะที่สุดกับการอยู่บ่อหนองบัวอะไรหาน่ะชีวิตเนี่ย
นะฮะ
ไม่มีที่ไหนเหมาะเท่าบ่อหนองบัวเลย
มึงไปไหนไม่ได้
แล้วก็เอาไอ้โมบอกเอาไอ้โมลาไปตัดยอด
มึงจะมีคนตีในสัตว์ ไอ้โมลามึงหล่อไอ้ตกลงไปข้างหลัง
ไม่กล้าแล้ว
พี่ผม หล่อตายแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
ถ้าไม่มีหินนะไม่เหลือหรอก
สาห้าสิบไร่ว่าจะเอาไอ้หานไป
ไม่มีหิน
จังหวะแบบ
ให้คุณตรงกลางก่อน
วินาทีเสี้ยววินาที
รู้จะ พระหล่อแต่แกจะโดนเถิบ
นางนิดเลย ฝรั่งเศสแหละ อืมเศสฝรั่ง
เจ้าของรถปวดหัวเลย
นี่ฝีมือคนงานสวนนะครับ รอตอนนี้รอเคนมาตรงไว้
เราไม่โกเสียเงินป่ะเนี่ย คันเล็กอ่ะ
ครับทุกอย่างไงเห็นลงมาหกล้อครับ
มึงเนาะ
ขับหมด
พังมาท้ายเสียเงินพังไม่กี่คันแล้ว เหรอ ไอ้แท็บกลัวมึงเนี่ยแท็บไปไหนวะ
เฮ้ยมือ มือหนึ่งจะอ้วนเลยเนี่ย
ไอ้แท็บกลัวซานเนี่ยเนี่ยบอยเทปปั๊บนี่แท็บกลัวซาน เข็ดเลย
พี่อยู่แค่คนเดิมเปล่าวะ
เออมันกับคนเดิมไหมที่มันขับรถแยกอะขับรถผมพังหมดเลย เจอเทปหลอกเขาให้แหลกเอง
ว่าขับอยู่กี่เดือนนะ เดือนยักษ์อ่ะ
ห้าเดือนบ้างสี่ห้าเดือนอะ
ห้าเดือนอาจจะมีถึงห้าหนไหม
เปลี่ยนสลักไม่รู้กี่อัน
ปวดหัวเลยเนาะลูกพี่เนาะ หลุด
มันขับตายแข็ง เรื่องถามกันไหนนะ
รู้เลยว่าอยู่กันที่อ่ะ เรื่องขนาดแล้วนะ เฮ้ยจะรถกูไปไหน